สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเย้งอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยของวันสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ แต่วันนี้กิจกรรมที่คุณครูเย้งจะพาเด็กๆไปทำร่วมกันก็คือ การฝึกร้องเพลงวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูเย้งจะมีเพลงวันลอยกระทงมาให้กับเด็กๆได้ฟัง แล้วก็ฝึกร้องเพลงไปร่วมกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงแล้วก็ฝึกร้องเพลงกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน
เป็นยังไงกันบ้างคะ เพลงมีเนื้อหาง่ายนิดเดียวเอง เด็กๆอยู่บ้านนะคะ ก็ฝึกร้องเพลงลอยกระทงกัน เมื่อเวลาที่เราไปเที่ยวงานลอยกระทงเนี่ย ถ้ามีเพลงขึ้นมาเราจะได้ร้องเป็นนะคะ สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ก็คือการเตรียมความพร้อมภาษาไทยนะคะ เป็นหนังสือเล่มสีม่วง แล้วก็ครูยังให้ทำใบงานไปทั้งหมด 2 หน้ากระดาษเลย โดยหน้าที่ 1 นะคะ ก็คือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ และภาพที่ 2 นะคะ ก็คือขีดเส้นตามรอยปะรูปบ้านค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม หลังจากนั้นหนูก็ถ่ายภาพแล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูรอชมผลงานของทุกๆคนเลย แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับกิจกรรมที่เราจะจัดในวันลอยกระทงค่ะ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ